หนังสือมัทธิวบทที่ยี่สิบห้า ขณะนั้นอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายจะเปรียบเหมือนหญิงพรหมจารีสิบคนถือตะเกียงของตนออกไปรับเจ้าบ่าว เป็นพวกที่โง่ห้าคน เป็นพวกที่ฉลาดห้าคน พวกที่โง่นั้นถือตะเกียงของเขาไป แต่ไม่ได้เอาน้ำมันไปด้วย ส่วนพวกที่ฉลาดนั้นได้ถือตะเกียงของเขาไปพร้อมทั้งเอาน้ำมันใส่ภาชนะไปด้วย เมื่อเจ้าบ่าวยังช้าอยู่ พวกเขาก็พากันง่วงเหงาหลับไป ครั้นเวลาเที่ยงคืนก็มีเสียงร้องว่าดูเถิดเจ้าบ่าวมาแล้ว จงออกมารับท่านเถิด พวกหญิงพรหมจารีเหล่านั้นก็ลุกขึ้นตกแต่งตะเกียงของพวกเขา พวกที่โง่นั้นก็พูดกับพวกที่ฉลาดว่าขอแบ่งน้ำมันให้เราบ้าง เพราะว่าตะเกียงของเราจวนจะดับอยู่แล้ว พวกที่ฉลาดจึงตอบว่า น่ากลัวจะไม่พอสำหรับเราและเจ้า จงไปหาคนขายน้ำมันซื้อสำหรับตัวเองจะดีกว่า เมื่อเขากำลังไปซื้อนั้น เจ้าบ่าวก็มาถึง ผู้ที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วก็ได้เข้าไปกับท่านในงานเลี้ยงสมรส แล้วประตูก็ปิดเสีย ภายหลังหญิงพรหมจารีอีกห้าคนที่เหลืออยู่ก็มาร้องว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอเปิดประตูให้พวกข้าพเจ้าด้วย ฝ่ายท่านตอบว่า เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า เราไม่รู้จักพวกเจ้า เหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะพวกท่านไม่รู้กำหนดวันหรือโมงนั้น และอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายยังเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งจะไปยังต่างประเทศ จึงเรียกพวกทาสของตนมา และฝากทรัพย์สินของท่านไว้กับพวกเขา คนหนึ่งท่านให้ห้าตะลัน คนหนึ่งสองตะลัน และอีกคนหนึ่งตะลันเดียวตามความสามารถของทาสนั้น แล้วท่านก็ไป คนที่ได้ห้าตะลันก็นำเงินนั้นไปค้าขายทันที และได้กำไรมาห้าตะลัน คนที่ได้รับสองตะลันนั้นก็ได้กำไรมาสองตะลันเหมือนกัน แต่คนที่ได้รับตะลันเดียวได้ไปขุดหลุมลงในแผ่นดิน ฝังซ่อนเงินของนายไว้ ครั้นอยู่มาช้านาน นายของทาสเหล่านั้นจึงมาคิดบัญชีกับพวกเขา คนที่ได้รับห้าตะลันนั้นก็เอาเงินกำไรอีกห้าตะลันมาพูดว่า นายเจ้าข้าท่านได้มอบเงินห้าตะลันไว้กับข้าพเจ้า ดูเถิดข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกห้าตะลัน นายจึงกล่าวกับเขาว่า ดีแล้วเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงเข้ามาร่วมความยินดีของนายเถิด คนที่ได้รับสองตะลันนั้นก็มาพูดว่า นายเจ้าข้า ท่านได้มอบเงินสองตะลันไว้กับข้าพเจ้า ดูเถิด ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกสองตะลัน นายจึงกล่าวกับเขาว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงเข้ามาร่วมความยินดีของนายเถิด ฝ่ายคนที่ได้รับตะลันเดียวนั้นก็มาพูดว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าท่านเป็นคนใจแข็ง เกี่ยวผลที่ท่านมิได้หว่าน เก็บสัมสมที่ท่านมิได้ฝัด ข้าพเจ้ากลัวจึงเอาหนึ่งตะลันของท่านไปฝังซ่อนไว้ใต้ดิน ดูเถิด ของของท่านเท่าไร ท่านก็ได้เท่านั้น นายจึงตอบเขาว่า ไอ้ทาสชั่วช้าและเกียจคร้าน เจ้าก็รู้อยู่ว่าเราเกี่ยวที่เรามิได้หว่าน เก็บสัมสมที่เรามิได้ฝัด เหตุฉะนั้นเจ้าควรเอาเงินของเราไปฝากไว้กับผู้ที่แลกเปลี่ยนเงินตรา เมื่อเรามาจะได้รับเงินของเราทั้งดอกเบี้ยด้วย เพราะฉะนั้นจงเอาเงินตะลันเดียวนั้นไปให้แก่ผู้ที่มีสิบตะลัน ด้วยว่าผู้ใดมีอยู่แล้วจะเพิ่มเติมให้ผู้นั้นมีบริบูรณ์ แต่ผู้ที่ไม่มี แม้ว่าซึ่งเขามีอยู่ ก็จะต้องเอาไปจากเขา เอาทาสที่ใช้การไม่ได้นี้ไปทิ้งเสียที่มืดภายนอก ซึ่งที่นั่นจะมีแต่การร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน แต่เมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาในสง่าราศีของพระองค์ พร้อมทั้งหมู่ทูตสวรรค์ เมื่อนั้นพระองค์จะทรงประทับบนพระที่นั่งแห่งสง่าราศีของพระองค์ บรรดาประชาชาติต่างๆจะมาประชุมพร้อมกันต่อพระพักตร์พระองค์ และพระองค์จะทรงแยกเขาทั้งหลายออกจากกัน เหมือนอย่างผู้เลี้ยงแยกแกะออกจากแพะ สำหรับฝูงแกะนั้นจะทรงจัดให้อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ ส่วนฝูงแพะนั้นจะทรงจัดให้อยู่เบื้องซ้าย ขณะนั้นกษัตริย์จะตรัสแก่บรรดาผู้ที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ว่า ท่านทั้งหลายที่ได้รับพระพรจากพระบิดาของเรา จงมารับเอาอาณาจักรซึ่งได้ตระเตรียมไว้สำหรับท่านทั้งหลาย
ตั้งแต่แรกสร้างโลกเป็นต้นมา
เพราะว่าเมื่อเราหิว ท่านก็ได้ให้เรากิน เรากระหายน้ำ ท่านก็ได้ให้เราดื่ม เราเป็นแขกเมือง ท่านก็ได้ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกาย ท่านก็ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่ม เมื่อเราเจ็บป่วย ท่านก็ได้มาดูแลเรา เมื่อเราต้องจำอยู่ในคุก ท่านก็ได้มาเยี่ยมเรา เวลานั้นบรรดาผู้ชอบธรรมจะทูลตอบพระองค์ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อใดที่ข้าพเจ้าเห็นพระองค์ทรงอยากพระกยาหาร แล้วได้ให้พระองค์เสวย หรือทรงกระหายน้ำ แล้วได้จัดมาถวายให้แก่พระองค์ดื่ม เมื่อใดที่ข้าพเจ้าได้เห็นพระองค์ทรงเป็นแขกเมือง และได้ต้อนรับไว้ หรือเปลือยพระวรกาย และได้สวมฉลองพระองค์ให้ เมื่อใดที่ข้าพเจ้าเห็นพระองค์ทรงประชวร หรือต้องจำอยู่ในคุก และได้มาเยี่ยมพระองค์ แล้วกษัตริย์ตรัสตอบเขาว่า เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า ซึ่งท่านได้กระทำแก่ผู้เล็กน้อยที่สุดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ ก็เหมือนกับที่ท่านได้กระทำแก่เราด้วย จากนั้นพระองค์จะตรัสแก่บรรดาผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายว่า เจ้าทั้งหลายผู้ต้องถูกแช่งสาปจงถอยไปจากเราเข้าไปอยู่ในไฟที่ไหม้อยู่เป็นนิจ ซึ่งเตรียมไว้สำหรับมารและเหล่าทูตของมันนั้น เพราะว่าเมื่อเราหิว เจ้ามิได้ให้เรากิน เรากระหายน้ำ เจ้าก็มิได้ให้เราดื่ม เราเป็นแขกเมือง เจ้าก็มิได้ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกาย เจ้าก็มิได้ให้เสื้อผ้าสำหรับนุ่งห่ม เราเจ็บป่วยและถูกจำอยู่ในคุก เจ้าก็ไม่ได้มาดูแลเรา เวลานั้นเขาทั้งหลายก็จะทูลตอบว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อใดที่ข้าพเจ้าได้เห็นพระองค์ทรงอยากพระกยาหาร หรือทรงกระหายน้ำ หรือทรงเป็นแขกเมือง หรือเปลือยพระวรกาย หรือทรงประชวร หรือถูกจำอยู่ในคุก และมิได้ปรนนิบัติพระองค์เล่า เมื่อนั้นพระองค์จะตรัสตอบเขาว่า เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า ซึ่งท่านมิได้กระทำแก่ผู้เล็กน้อยที่สุดสักคนหนึ่งในพวกนี้ ก็มิได้กระทำแก่เราด้วย และพวกเหล่านี้จะต้องไปรับโทษอยู่เป็นนิจ แต่ผู้ชอบธรรมจะเข้าในชีวิตนิรันดร์